สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ MIDLANE Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง Short News ครับ มาอัปเดตข่าวสั้นวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ นักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนครับออกมารายงานว่า manchesterunited ครับสโมสรดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะทำการตัดสินใจอนาคตนะครับของโซฟิอานอัมราบัตมิดฟิลด์ตัวยืมรับจากฟิออเรนติน่าในช่วงสัปดาห์หน้าครับโดยแมนยูครับเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะตัดสินใจนะครับว่าจะเอาอย่างไรกับดาวเตะรายนี้นะครับโดยผู้เล่นเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับการไฟเขียวนะครับว่าสามารถย้ายทีมได้ครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูหรือทีมใดก็ตามครับเขาเนี่ยสามารถย้ายออกจากฟิออเรนติน่าได้ทันทีครับโดยดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้ย้ายจากฟิออเรนติน่านะครับมาเล่นกับแมนยูด้วยสัญญายืมตัว แต่ก็เรียกได้ว่าทำผลงานเนี่ยไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ครับตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอดครับโดยอัมราบัตเนี่ยเหลือสัญญากับฟิออเรนติน่าเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับและมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ 15 ล้านปอนด์ครับมาที่ข่าวของน้องใหม่หน้าเก่าของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับที่ล่าสุดพร้อมยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวอารอนแรมเดลครับผู้รักษาประตูของปืนใหญ่อาร์เซนอลมาสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าครับโดยมือเก่าทีมชาติอังกฤษครับอยู่ในฐานะตัวสำรองในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมครับหลังจากกุนซือของทีมอย่างมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยตัดสินใจยืมตัวดาวิดรายานะครับมาจากเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ตัดสินใจซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยงานนี้เนี่ยแรมเดลตกเป็นข่าวในการย้ายทีมนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นมือ2อย่างเต็มตัวนะครับโดยทางนักบุญเนี่ยพร้อมยื่นข้อเสนอนะครับค่าตัวราวๆ30 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับหรือเพียงแค่ค่าเหนื่อยที่อาจจะสูงไปหน่อยทำให้อาจเรียกได้ว่าต้องเจรจาอีกสักหน่อยครับในการคว้าตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมแต่อย่างไรก็ตามครับมีโอกาสในการย้ายทีมค่อนข้างสูงครับสำหรับอารอน แรมเดลครับมาที่อีกหนึ่งข่าวนะครับจากฟาบริซิโอโรมาโนครับนักข่าวคนดังนะครับออกมารายงานว่า manchestercity ครับไม่มีแผนการในการปล่อยตัวฮูเรียนอัลวาเรสครับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาครับมีความสุขดีครับในการค้าแข้งในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมนะครับหลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับสื่อจากทางสเปนครับออกมารายงานว่าอัลวาเรสเนี่ยได้รับข้อเสนอนะครับจากเรือใบที่มีการเพิ่มตัวเลขค่าเหนื่อยนะครับรวมไปถึงการขยายสัญญานะครับแต่ตัวนักเตะเนี่ยปฏิเสธนะครับพร้อมขอให้สโมสรเนี่ยระบุค่าตัวในการย้ายออกจากทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางโรมาโน่เนี่ยรายงานว่าแมนซิตี้ครับต้องการเก็บอัลวาเรสไว้กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยนะครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยจบภารกิจในการรับใช้ทีมชาติในศึกโคปาอเมริกานั่นเองครับมาที่ข่าวของทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับที่ล่าสุดครับสนใจคว้าตัวนะครับมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมนะครับโดยฟาบริซิโอโรมาโนครับออกมายืนยันความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อเกฮีนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่าจับตามองฝีเท้าแล้วก็ผลงานของเซนเตอร์แบ็กคริสตัลพาเลซเนี่ยมานานแล้วนะครับตามรายงานระบุว่า ลิเวอร์พูลได้เริ่มการเจรจากับคริสตัลพาเลซนะครับเพื่อสอบถามในการคว้าตัวเกฮีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับและเรียกได้ว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างยากเหลือเกินครับเนื่องจากกองหลังวัย 24 ปีรายนี้ครับเรียกได้ว่านะครับมีค่าตัวเนี่ยสูงถึง 65 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับสำหรับคริสตัลพาเลซที่เรียกได้ว่าไม่ต้องการขายดาวเตะรายนี้ออกจากทีมนั่นเองครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยวางแผนในการเสริมเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งรายเข้ามานะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับอย่างไรก็ตามครับนอกจากเกฮีแล้วก็มีหลายนักเตะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมองแล้วก็สนใจคว้าตัวมาร่วมทีมเช่นเดียวกันครับปิดท้ายกันด้วยข่าวนะครับของทีมอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟครับเปิดเผยว่าอาร์เซนอลครับกำลังจะพิจารณาในการทาบทามนะครับคว้าตัวมิเกลโมริโนครับกองกลางวัย 28 ปีของเรอัลโซเซดัดสโมสรดังในลาลิกาสเปนครับมาร่วมทีมโดยเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับทีมชาติสเปนในศึกยูโร 2024 นะครับโดยคาดว่านะครับโซเซดัดเนี่ยต้องการค่าตัวราวๆ 20 ล้านยูโรนะครับโดยทางนี้ครับโมริน่าเนี่ยเหลือสัญญาเพียงแค่นะครับ1ปีกับต้นสังกัดเท่านั้นก็เรียกว่ามีโอกาสนะครับในการย้ายทีมค่อนข้างสูงนะครับซึ่งหากอาร์เซนอลเนี่ยยื่นข้อเสนอนะครับตามที่นะครับโซเซดัดต้องการเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม